เรื่องบันดาลใจตอนการเตรียมความพร้อมในการเป็นผู้สูงอายุ ปัจจุบันประเทศไทยมีประชากรประมาณ หกสิบห้า ล้านคน มีผู้สูงอายุประมาณ เก้าจุดห้า ล้านคน และด้วยสภาพในสังคมปัจจุบัน ส่งผลให้ผู้สูงอายุส่วนใหญ่อยู่คนเดียวมากขึ้น และมีผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะยากจนถึง หนึ่งจุดห้าหก ล้านคน ซึ่งผู้สูงอายุมีแนวโน้มเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรังต่างๆ หรือพิการ โดยต้องเสียค่าใช้จ่ายกับการรักษาพยาบาลประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง สามหมื่นสามพัน บาทต่อเดือน ดังนั้นการเตรียมตัวให้ดีตั้งแต่วัยหนุ่มสาว เพื่อก้าวเข้าสู่การเป็นผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพ โดยเตรียมความพร้อมในสามด้านเป็นเรื่องสำคัญ ได้แก่ หนึ่ง ด้านเศรษฐกิจ ต้องสร้างนิสัยการออม เพื่อเก็บสะสมเงินไว้ใช้จ่ายในวันข้างหน้า สอง ด้านสุขภาพ ต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดี เพื่อให้ห่างไกลจากอาการเจ็บป่วยต่างๆ สาม ด้านสังคม ทำความรู้จักกับคนในชุมชน ร่วมกิจกรรมต่างๆ ตามความเหมาะสม และเมื่อแก่ตัวลง ถ้าต้องการความช่วยเหลือหรือเจ็บป่วย ก็จะมีคนที่คอยช่วยเหลือได้ เตรียมพร้อมตั้งแต่วันนี้ เพื่อก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบอุ่นใจนะครับ
ไว้ทำงานป้าก็จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งเอาไว้ใช้เท่าที่จำเป็น แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเก็บออมไว้ ป้าก็พยายามไม่ใช้จ่ายเกินตัว เพื่อจะได้ไม่สร้างหนี้สินในอนาคตนะคะ เรื่องสุขภาพป้าก็ไม่ค่อยป่วย เพราะว่าป้าทานอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายป้าเลือกการเต้นลีลาศ และก็ยังเป็นการช่วยสร้างสังคมเพื่อนด้วยนะคะ อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะ เราต้องรู้จักเตรียมตัววางแผนและเราไม่ประมาท เพื่อว่าเราจะได้ใช้ชีวิตในอนาคตอย่างมีความสุขเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ